ครับวันนี้ก็เช่นเคยนะฮะวันนี้กับสวัสดีกับทีมงานนะครับผม ทีมงานสุขสมบูรณ์เครนเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็ มาติดตั้งโครงหลังคากันนะฮะ กับเจ้าซันนี่เหมือนเดิมนะครับผม นี่ฮะเดินไปดูหน้างานกันนะครับ วันนี้อยู่กลางทุ่งเลยนะฮะ กับ ฟอร์ดนะฮะ 6610 ครับผม วันนี้เราก็มากับเจ้าซันนี่2คันเลยนะครับ ป่ายางฮะ เดี๋ยวฝากกันไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม